Civic RS eHEV มีอะไรใหม่ คุ้มกว่าตัวเดิมยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เซลวิจาก Honda Masuk ค่ะ เปิดตัวกันอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Honda Civic eHEV หลังจากที่เรานะคะได้ชมตัวจริงกันไปแล้วในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา Honda Civic eHEV จะมีจำหน่ายอยู่ 2 เกรดนะคะ ก็คือเกรด eHEV RS ราคาจำหน่ายนะคะจะอยู่ที่ 1,259,000 บาทค่ะ แล้วก็อีก 1 เกรดนะคะจะเป็น eHEV EL Plus ค่ะ ราคาจำหน่ายนะคะจะอยู่ที่ 1,129,000 บาทค่ะ และทั้ง 2 คันที่จอดอยู่นี้จะเป็น Civic eHEV รุ่น RS ฝั่งนี้จะเป็นสีขาวแพลตินัมมุก ซึ่งจะเพิ่มค่าสี 10,000 บาทค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นสีดำคริสตัลมุก จะเพิ่มค่าสีอยู่ที่ 6,000 บาทค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่า Honda Civic RS eHEV มีอะไรเพิ่มขึ้นมาใหม่จากรุ่นเทอร์โบกันบ้าง อยากรู้ตามวิมาเลยค่ะ เริ่มจากเครื่องยนต์ความจุ 2.0 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์ว Double Overhead Camshaft ซึ่งจะใหญ่กว่าเครื่องยนต์รุ่นเทอร์โบที่มีความจุ 1.5 ลิตรค่ะ โดยให้แรงม้า 141 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที และแรงบิด 182 นิวตันเมตรที่ 4,500 รอบต่อนาที ผสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ซึ่งทำหน้าที่ขับเคลื่อนและผลิตกระแสไฟฟ้าสู่แบตเตอรี่ โดยมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงม้าสูงถึง 184 แรงม้าที่ 5,000 รอบต่อนาที และมีแรงบิดสูงสุดถึง 315 นิวตันเมตรค่ะ โดยอัตราการประหยัดน้ำมันสูงถึง 25 กิโลเมตรต่อลิตร รองรับน้ำมันเบนซิน 95 แก๊สโซฮอล์ 9195 แล้วก็ E20 ค่ะ เรามาต่อกันที่ภายนอกในส่วนของกระจังหน้า จะมีสัญลักษณ์ H Mark ที่มีเส้นขอบสีฟ้าล้อมรอบ แสดงถึงการเป็นรถ Honda ที่ใช้ระบบ eHEV และจะมีเส้นโครเมียมตัดขอบกระจังหน้า เพื่อความโดดเด่นและดูสปอร์ต รับกับไฟ Daytime Running Light อย่างลงตัวค่ะ ไฟหน้าแบบ Full LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกค่ะ ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว แบบ two-tone สีดำตัดเงา เห็นเนื้อโลหะสีขาว เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งจะใหญ่กว่า Civic รุ่นเทอร์โบค่ะ มาพร้อมกับยาง Michelin Pilot Sport ขนาด 235 R40/18 มาดูที่ด้านข้างตัวรถกันค่ะ คิ้วประตูโครเมียมลากยาวไปจนถึงท้ายรถ แสดงความเป็นสปอร์ตซีดานได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น มือจับประตูสีดำตัดขอบด้วยโครเมียม มาในส่วนของด้านท้ายรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรก LED สไตล์ C-Line ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Honda Civic ค่ะ กันชนด้านหลังมาพร้อมกับท่อไอเสียเดี่ยว มีปลอกท่อสแตนเลส และมีสปอยเลอร์แบบ ducktail ติดตั้งมาให้ค่ะ เรามาดูภายในกันนะคะว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง มาพร้อมกับระบบกรองอากาศภายใน สามารถกรอง PM 2.5 ได้ค่ะ
สามารถพับเบาะแบบ 60-40 ได้ เพื่อเพิ่มพื้นที่จัดเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งตัวเดิมจะไม่สามารถพับเบาะได้ค่ะ ฟีเจอร์นี้เรียกได้ว่าถูกใจหลาย ๆ ท่านที่ต้องขนสัมภาระเป็นประจำเลยล่ะค่ะ
ระบบการขับขี่สามารถปรับได้ 3 โหมด Econ Mode Normal Mode แล้วก็ Sport Mode ค่ะ มาพร้อมกับระบบชะลอความเร็วที่พวงมาลัย สามารถปรับได้ 4 ระดับ ซึ่งจะแตกต่างจาก Civic รุ่นเทอร์โบที่เป็น Paddle Shift ค่ะ ระบบความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือการขับขี่ Honda Sensing มีทั้งหมด 6 ระบบค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับฟังก์ชันการใช้งานและระบบต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามาในตัว Honda Civic eHEV หวังว่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการรถสปอร์ตซีดาน ซึ่งจะได้ทั้งความแรง ความหล่อ แล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับใครที่สนใจ Honda Civic eHEV หรือสนใจ Honda รุ่นอื่นๆ สามารถติดต่อมาที่ Honda Masuk ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ หรืออยากแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นว่าคิดยังไงกับรถรุ่นนี้ สามารถคอมเมนต์มาคุยกับวิได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้วิด้วยนะคะสำหรับวันนี้วิขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และก็อย่าลืมกดติดตามวิด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อยากรู้ตามวิมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตามเลยค่ะ ตามมาสิคะ ตามเลยค่ะ